แล้ว นับเด้อหวัง
3 2 1ไป
เอาจัก เห็นไปหยด
แม่งหายอีหลีลงไป
ควรครับ
เอ้ยลงอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
กลางนี่ ทึบสูงนี่ไปเว้ยนี่
หางขาดวะ
บ่ขาดบ่ขาด
เผาแล้วเผาแล้ว
เผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
โอ้มันคือบ่เปิดวะ
บ่เห็นได้เนี่ย
เผาแล้วครับเผาแล้ว
เอามันคือบ่เบรก
เปียกเด่นน่ะ
เผา
บ่เบรกเลยวะ
ไปแล้วครับ
หัวเปียกวะไปเปียกวะ
เปียกได้เนี่ย
เบรกเบรกแล้วเบรกแล้วโคกแล้วโคก
เปียกเลย
เบรกลูกเบรก
แล้ว เบรกลูก
โอ้บ่เปียกวะ
เบรกลูกโอ้หางขาด
โอ้บ่เบรกเลย
บ่ขาดบ่ขาดเรียบแล้วนอนแล
เอ้ยบ่ขาดนอนแล้วนอ้นแล้วแม่งมิดทีรี
ว
นี่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่เดี๋ยว
โอ้
เรียบร้อยดีไม่เห็นซ้ำ
เจิดว่าเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่นี่
เห็นบ่
เห็นโง่ๆอยู่ ป่วยลงอยู่ปะ อ๋อเกือบบ่เห็น
เออเสือบ่เห็นดีๆเราฟัง
มั่วครับ โอ้มันโยดข่อยบอกเราว่ามันโยด
ไม่ใช่นี่
โอ้ยหลุดสายตาแล้วอันบัดนี้นี่ฮอดเมฆดำๆแล้วเนี่ยมันนอนดีก็ยังนี่บังไฟ
นอนอยู่นอนอยู่
นอนดีนอนดีแต่ว่ามันมืดแล้วเนี่ยนี่มันฮอดนี่แล้วนี่ระดับเหนื่อยนี่
เราค่อยหาก่อน
เอาหายจากสายตากูเสือเลยว่ะแม่งเอ้ย
เห็นบ่เฟื่อง
เดี๋ยวหาก่อน ลมมันไปน้ำลมอยู่ดิ
แม่นนี่มันลอยมานี่ยังมานี่เราระดับเหนื่อยนี่แม่ มันเบาอยู่เลยบังไฟนั่นน่ะ
โอ้มันมืดความหมายนะ
โอ้ยแม่งเอ้ยนี่มันอยู่ประมาณนี้แล้วเมื่อกี้
เบิ่งเมฆนี่ไปดูเมฆมืดเออ
เมฆขาวแม่นเบิ่งพยายามเบิ่งจ้องใส่กันนี่ทั้งจ้องต่ำๆนี่
จ้องใส่กันนี่มันยังบ่ฮอดนี่ดอก
ว่าบังไฟนอนอยู่ว่าหั่น
มันไฟที่มันขึ้นไปเลยเนาะ
บ่ขึ้นนิ่มแม่นขึ้นนิ่มบักคัก
พอดี ขึ้นนิ่มอยู่แต่ว่าไปมันบ่ไหลไป
เขาจุดต่ำมันซื้อตัวว่าหั่นนี่
มันจุดต่ำยังวะ
กระจุด
พอดีแล้วนี่จุดตั้งนี่
โอ้ยพุ่นน่ะฟัง
เด้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะไปถังกันน่ะไปถัง ฟัดเร็วเร็วเถอะวะ มันหัวเสียบลงไปเลยไหม
ไปทางวังซ้ายติ
แม่นนี่มันมาทางนี้เมื่อกี้นี่เห็นแล้วมันปื๊ดจังซี่เลยไหม
เออมันเรียนจังซี่ยังว่าความมันเสียหาย
แม่นมันแล่นวนจังซี่เลยแล้วมันก็ฟึดไปเลยว่าหั่นนี่
มันวงไงอยู่
เห็นอยู่เมื่อกี้เหลี่ยมแมบเลย
ลงแล้วล่ะนี่
เออลงแล้วไฟมันลงแล้วล่ะ
ลงแล้ว นี่ครับ บังแรก
บ่เห็นปะ
เดี๋ยวพามาคลิปหน้าเดี๋ยวอัดมาเบิ่งอีกคลิปครับ
เออที่ไหนเดี๋ยวเอาจุดตะเวนกูนี่มันคำเรามื้อนี้
ครับผม
ฝากคลิปนะฝากคลิปนะ
ว่านี่แหละเห็นแต่เหลี่ยมเหลี่ยมแล้วเมื่อกี้
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
กด Subscribe
ใครนักเรียนไม่ได้กด Subscribe ครับผม